หลังจาก Great Wall ประเทศไทยได้เปิดตัว Ora 07 ที่มีดีไซน์สวยปราดเปรียว แต่หลายคนนั้นพอเห็นออปชั่นรุ่นขับสี่แล้วรู้สึกว่าผมก็อยากได้แบบนี้เหมือนกัน แต่อยากได้ขุมพลังแบบรุ่น Long Range เขาก็เลยจัดให้ในชื่อรุ่นว่า Ultra มาดูกันว่าเขาให้อะไรกันบ้าง ประเดิมด้วยออปชั่นแรกอย่างกระจกมองข้างที่สามารถก้มลงอัตโนมัติได้ แน่นอนว่าข้อดีก็คือ ถ้าเกิดเราอยากเห็นเส้นถนน แต่ไม่จำเป็นต้องปรับบ่อยๆ จนลืมไปว่าเราปรับกระจกมองข้างไปทางไหน แค่เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ กระจกมองข้างก็จะก้มลงให้เลยอัตโนมัติ มันจะช่วยอำนวยความสะดวกสบายที่ส่วนนี้เป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะติดใจสปอยเลอร์หลังแบบอัตโนมัติ พอความเร็วถึงปุ๊บ มันจะกางมาแบบเท่ๆเลย ซึ่งรุ่น Ultra เขาก็ให้มาจากโรงงาน แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้น ก็ต้องไปหาสปอยเลอร์มาติดกันเอาเองเนอะซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบความเท่แบบรุ่นท็อปนั้น ตัวนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันเลย เมื่อเราได้สปอยเลอร์หลังไฟฟ้าไปแล้ว และเป็นส่วนหนึ่งของฝาท้าย ดังนั้นฝาท้ายจำเป็นต้องมีการอัปเกรดให้เป็นแบบไฟฟ้าทั้งชิ้น และที่สำคัญติดตั้งระบบเตะเปิดมาให้อีกด้วย นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นออปชันที่มากันเป็นชุดเลย ถ้าเกิดคุณได้อันนี้ไปปุ๊บ อันนี้ก็จะตามไปโดยอัตโนมัติ แต่ก็เป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับใครที่ถือของเยอะๆ และหอบอย่างพะรุงพะรัง แต่มือไม่ว่างที่จะเปิด แค่ตวัดเท้าปุ๊บ ประตูท้ายก็จะเปิดให้เลยทันที เข้ามาที่ภายในสิ่งที่อัปเกรดเลยก็คือเครื่องเสียง แม้จะมี 11 ลำโพงเหมือนกันกับรุ่นเริ่มต้น แต่คราวนี้จะมีการอัปเกรดตัวลำโพงให้มีคุณภาพสูง และแปะแบรนด์ Infinity ไว้ด้วย เป็นการการันตีว่าลำโพงแบบนี้ดีกว่าแบบธรรมดาแน่นอน และถ้าถามว่าคุณภาพเสียงดีสมคำร่ำลือหรือไม่ ต้องไปฟังกันเอาเองนะครับ แน่นอนว่าไฟ Ambient Light ก็ต้องมีการตกแต่งใหม่ ให้ดูสวยงามอลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้สีถึง 64 เฉด พร้อมกันกับเพิ่มตำแหน่งของ Ambient Light ทำให้การสร้างบรรยากาศนั้นมันเข้ากันได้ดีจริงๆนะ อีกออปชันหนึ่งที่มักจะเป็นส่วนต่างระหว่างตัวเริ่มกับตัวท็อปอย่าง Head Up Display เขาก็ให้มาเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่ากราฟิกนั้นก็จะมีความเนียนตาและความอลังการอยู่ไม่ใช่ย่อย ซึ่งตามสไตล์ Great Wall นั้นก็ถือว่าบอกข้อมูลได้อย่างครบครัน เผลอๆอาจจะแสดงภาพ3มิติในนั้นด้วยก็เป็นได้ แม้จะไม่ได้เบาะนั่งสีคาราเมล แต่เบาะคู่หน้าก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสปอร์ตทั้งคู่ รองรับการระบายอากาศร้อนเย็น และติดตั้งระบบนวดไฟฟ้า ส่วนฝั่งคนขับจะมีด้านหลังมาให้ 4 ทิศทาง และติดตั้ง Welcome Seat ดับเครื่องยนต์ปุ๊บ เบาะจะถอยให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการให้ฟังก์ชันเหมือนกับตัวขับ 4 เป๊ะๆ และที่สำคัญยังสามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสบายได้อีกทางหนึ่ง ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้น ก็จะมีการติดตั้งระบบช่วยถอยจอดเพิ่มมาให้ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถเลือกได้ถึง 3 รูปแบบเลยก็คือ แบบจอดเข้าซองทั้งซ้ายและขวา หรือจะเข้าช่องกลางไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าก็จะกลายเป็นจุดเด่นสำคัญของแบรนด์นี้ เพราะไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนที่เป็นตัวท็อปเขาก็ให้กันครบทั้ง line-up ซึ่งระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติยังไงก็ต้องให้มาอยู่ดี หลักการทำงานง่ายๆครับ เจอซอยตันปุ๊บ กดปุ่มแล้วก็ระบบจะจำว่าเราเข้ามายังไง แล้วเราก็ต้องออกไปตามแบบนั้น ซึ่งก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งแน่นอนว่าต้องขอบพระคุณเซ็นเซอร์หน้าและหลัง ซึ่งจะมีฝั่งละ 6 จุดทำให้การตรวจจับนั้นแม่นยำยิ่งขึ้นอีกด้วยสำหรับขุมพลังนั้นจะมีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้า พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 83.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิด 340 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 640 กิโลเมตร แม้ว่าจะไม่มีมอเตอร์ด้านหน้าไว้ช่วยในการขับขี่ แต่อย่างน้อยขุมพลังนั้นก็พอเพียงสำหรับคนส่วนใหญ่อยู่แล้วล่ะครับสำหรับออปชันที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นขับ 4 แทบทั้งหมดนั้นจะมีมูลค่าถึง 100,000 บาท เหลือแค่สีรถที่อาจจะให้ไม่ครบ ล้ออัลลอยที่จะมีขนาดเล็กกว่า และขุมพลังที่เล็กลงตามที่หลายคนร้องขอว่าอยากได้เครื่องเล็กสเปคใหญ่เขาก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับใครอยากได้ Ora 07 สเปคนี้ หรืออยากจะไปทดลองขับ สามารถไปได้ที่โชว์รูมเกรทวอลทั่วประเทศ และข้อมูลเพิ่มเติมจะมาคุยกันในคลิปถัดๆไปครับ